สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์โดยคุณครูหยาดอรุณนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ครั้งที่แล้ว คุณครูให้นักเรียนทำชิ้นงานใช่ไหมคะลูก งานของคุณครูนั้นฝากไว้สองอย่าง คือชิ้นงานกับทำแบบทดสอบนะคะ ปรากฏว่าทำแบบทดสอบนั้นมีน้อยมากนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะลูก คนไหนที่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้ใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วให้นักเรียนกดเข้าไปในลิงก์นั้นนะคะ เมื่อกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะเป็นข้อช้อยให้นักเรียนเลือกตอบเลยนะคะ นักเรียนก็ไปคลิกข้างหน้านะคะ ตรงที่มันเป็นวงกลมอยู่อะลูก อ่า ไปคลิกตอบ อ่านโจทย์นะคะ อ่านโจทย์คิดก่อนนะคะลูกแล้วค่อยตอบนะคะ ส่วนมันจะมีอยู่ อ่า ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุล คุณครูให้นักเรียนเขียนนะคะลูก ถ้านักเรียนพิมพ์ไม่ได้นะคะ ให้ขอรบกวนช่วยให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วที่เหลือก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด สิบสี่ สิบสี่ ข้อด้วยกันนะคะ เป็นข้อสอบ เป็นข้อช้อยหรือว่าเป็นข้อสอบปรนัยนะคะ เลือกตอบมีสามตัวเลือก ให้นักเรียนเลือกตอบได้แค่ หนึ่งข้อ หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ เอาคำตอบที่มันถูกต้องที่สุดนะคะลูก อ่ะ คุณครูก็ขอฝากเรื่องเรื่องชิ้นงานไว้แค่นี้นะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่จะเรียนในหน่วยที่สอง เดี๋ยวคุณครูจะเฉลย อ่า mind map ก่อนนะคะ คุณครูจะเฉลย mind map ว่า mind map ที่คุณครูให้ทำนักเรียนได้ ได้เติมนะคะ เติมความสำคัญ เติมสรุปเนื้อหาความสำคัญได้ถูกหรือไม่นะคะ มาดูในอันที่หนึ่งนะคะ การเขียนแสดงจำนวนในการ การอ่านการเขียนแสดงจำนวนนะคะ คุณครูก็เขียนไว้แค่ตัวหนังสือที่เหลือสามข้อนักเรียนเขียนเองนะคะ โอ้สองข้อ ก็คือตัวเลขไทยและก็ตัวเลขอินโดอาราบิก ใช่ไหมคะ ต่อมาหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเป็นไงคะ คุณครูก็เขียนแต่แต่รูปนี้มานะคะ ครูอยากให้นักเรียนไปเติมนะคะ หลักที่เราเรียนเพิ่มขึ้นมามีทั้งหมดหกหลักก็คือหลักหลักแสนนะคะ หลักแสนค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งแสนนะลูก หลักหมื่นค่าประจำหลักคือ หนึ่งหมื่น หลักพันค่าประจำหลักคือ หนึ่งพัน หลักร้อยค่าประจำหลักคือ หนึ่งร้อย หลักสิบค่าประจำหลักคือ สิบ และหลักหน่วยค่าประจำหลักคือ หนึ่ง นะคะ วิธีการหาค่าของเลขโดดก็คือเอา เอาตัวเลขโดดนะคะ คูณกับ ค่าประจำหลัก หรือว่านักเรียนจะบอกว่าเลขโดดไหนที่อยู่หลักไหนก็มีค่าเท่านั้น อย่างเช่น สาม ถ้าอยู่ในหลักพันก็มีค่า สามพัน นะคะ สี่ อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่า สี่หมื่น ศูนย์ อยู่ในหลักพันมีค่า ศูนย์ นะคะ อ่า อันนี้นักเรียนสามารถเขียนเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ต่อไปการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เราก็ เขียนค่าของเลขโดดทุกตัวของจำนวนนั้นนะคะลูก แสดงในรูปการบวกนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบจำนวน เราเปรียบเทียบยังไงคะ มันมีอยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือจำนวนหลักไม่เท่ากัน ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนหลักไหนมากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะลูก และกรณีที่สองก็คือ จำนวน จำนวนที่มีหลักเท่ากัน ใช่ไหมคะ จำนวนที่มีหลักเท่ากัน จำนวนที่มีค่าของเลขโดดในหลักที่อยู่ทางซ้ายสุด นะคะ จะมีค่ามากกว่านะคะ ก็คือเปรียบเทียบจากหลักที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะคะ เลขโดดตัวไหนมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าไปเลยนะคะ ต่อมาเปรียบเทียบเสร็จเรามาเรียงลำดับจำนวนนะคะ เรียงลำดับจำนวน มันก็คือเราต้องเปรียบเทียบก่อนนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบเสร็จเราก็จะดู เราก็จะได้ว่าจากโจทย์นั้นให้เรียงจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะคะ และอันสุดท้ายคือแบบรูปของจำนวนนะคะ แบบรูปของจำนวนก็มีอยู่สองกรณี ก็คือกรณีที่หนึ่งก็คือเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากัน หรือ กรณีที่สองก็คือลดลงทีละเท่าเท่ากัน เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนเขียนครบหรือไม่ครบยังไงนะคะ นักเรียนสามารถเช็คไปได้นะคะ หรืออาจจะเพิ่มเติมมากกว่าที่คุณครูเขียนก็ได้นะคะ ใครจะยกตัวอย่างมายิ่งดีเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะลูก การบวกการลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ ก็คือ ทั้งตัวบวกและตัวลบ ไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ ลูกบวกกันคำตอบที่ได้ก็ไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ เรามาดูกันว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ มีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ โดยตัวชี้วัดในตัวที่หนึ่งก็คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์นะคะ ก็คือหาค่าตัวไม่ทราบค่า อาจเดี๋ยวจะได้เรียนต่อไปนะคะ ตัวไม่ทราบค่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง นะคะ อ่า และอันที่สองก็คือแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนนอกจากการบวกการลบแล้วก็จะมีโจทย์ปัญหาให้ด้วยนะคะ อ่า มาดูกันนะคะในหน่วยที่สองนี้นะคะว่ามีจุดประสงค์การเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ นักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถหนึ่งนะคะหาผลบวกประโยคแสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ หาผลบวกใน หาผลลบในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนไม่เกินหนึ่งแสนนะคะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ และสำคัญที่สุดนักเรียนต้องสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบได้นะคะเรียนไปแล้วนะคะเรียนโจทย์ปัญหาไปแล้วนักเรียนก็สามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้นะคะจะเห็นว่าในหน่วยนี้มันเพิ่มขึ้นมาก็คือ ตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ก็คือ มันจะเป็นสัญลักษณ์นะลูกสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่ที่จะให้หา อย่างเช่นหนึ่ง บวกกับอะไรก็คือหนึ่งบวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับสอง อ่าก็หาว่าไอ้ช่องสี่เหลี่ยมนั้นแหละคืออะไร นักเรียนก็ไปหาว่าเอ๊ะหนึ่งบวกกับอะไรนะที่ได้เท่ากับสองคำตอบก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะคะลูกอ่า อ่ะก่อนที่จะเรียนนะคะเรามาเล่นเกมกันก่อนว่าจำนวนอะไรบ้างที่บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับสิบ คิดในใจได้เลยใช่ไหมคะเอ๊ะอะไรแล้วนะที่บวกกันได้มีค่าเท่ากับสิบอ่า ยกตัวอย่างเช่นเจ็ดบวกกับอะไรลูกเท่ากับสิบ ถูกต้องค่ะเจ็ดก็บวกไปอีกสามนั่นเองนะคะคำตอบก็คือสามนะคะ สองบวกอะไรเอ่ยเท่ากับสิบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือแปดนั่นเองนะคะ อะไรบวกกับสี่เท่ากับสิบ นี่ก็คืออะไรคะหกนั่นเองนะคะเอ๊ะจำนวนไหนล่ะที่บวกกับหนึ่งแล้วเท่ากับสิบ ก็คือเก้าใช่ไหมคะลูกอ่าห้าบวกกับอะไรเอ่ยเท่ากับสิบ อ่าก็คือห้านั่นเองนะคะถ้าครูเปลี่ยนจุดๆๆนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะจุดๆนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้จุดๆๆเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะที่เป็นจุดๆๆช่องเป็นช่องสี่เหลี่ยมหมดเลยไอช่องสี่เหลี่ยมนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะคะเดี๋ยวจะได้เรียนกันต่อไปนะคะลูกอ่า การหาผลบวก การหาผลบวกโดยการตั้งบวก ไม่มีการทดนะคะ นักเรียนเรียนมาแล้วใช่ไหมคะลูก ตอนป หนึ่ง ปสองนะคะ เรียนแล้วการบวกที่ไม่มีการทดนะคะอ่ะมาดูกัน ตัวอย่างที่หนึ่งเช่นนะคะ จำนวนแรกอ่านว่า สามพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ บวกด้วยนะคะ เราใส่คำว่าด้วยลงไปนะคะ บวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ อ่าเราเรียก สามพันห้าร้อยยี่สิบ ว่าตัวตั้งนะคะลูก และเรียก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ว่าตัวบวกนะคะอ่ะทีนี้เรามาตั้งบวกกันนะคะ อ่ะอันนี้ขึ้นมาหมดเลยนะคะทีเดียว มีหลักไหนบ้างเอ่ย ก็คือหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยใช่ไหมคะ นักเรียนตั้งตัวเลขให้ตรงหลักใช่ไหมลูก พอนักเรียนตั้งตัวเลขตรงหลักแล้วก็ให้นักเรียนบวก ตัวเลขของแต่ละหลัก หลักหน่วยเลขศูนย์บวกด้วยเลขสามก็มีค่าเท่ากับสามใช่ไหมคะลูก หลักสิบเลขสองบวกกับเลขสี่มีค่าเท่ากับ หกนะคะ สองสิบบวกกับสี่สิบมีค่าเท่ากับหกสิบนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่หลักสิบ ส่วนหลักร้อยเป็นเลขห้ากับเลขหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หกหรือว่าหกร้อยนะคะลูก สามบวกกับหลักพันนะคะ สามพัน บวกกับ หนึ่งพัน หรือว่าสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่หรือ สี่พัน นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็น หกพันหกร้อยหกสิบสาม นะคะอ่า ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ อ่ะจะเห็นว่าจำนวนเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมลูก เพิ่มขึ้นแล้ว จำนวนตัวหน้าหรือว่าตัวตั้งมีกี่หลักคะ ห้าหลัก แต่ตัวหลังหรือว่าตัวบวกมีกี่หลักคะ สี่หลักใช่ไหมคะอ่าแสดงว่าจำนวนสองจำนวนนี้มีหลักไม่เท่ากันใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นข้อระวังเวลาตั้งก็คือนักเรียนต้องตั้งให้ตรงหลักนั่นเองนะคะ ต้องตั้งให้ตรงหลัก ถ้าไม่ตรงหลักเป็นไง ผลบวกจะผิดนะคะอ่ามาดูกันนะคะ อุ๊ยตัวเล็กมากนักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะอ่าเลขหนึ่งก็คืออยู่หลักหมื่น เลขหกอยู่หลักพัน เลขสี่อยู่หลักร้อย เลขหนึ่งตัวต่อมาอยู่หลักสิบ แล้วก็เลขห้าอยู่หลักหน่วยนะคะ บวกด้วย สามพัน อ่า ตั้งให้ตรงหลักพันนะคะ สามพัน ศูนย์ อย เจ็ดสิบ แล้วก็สองหน่วยนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ พอตั้งหลักตรงกันแล้ว ทีนี้เราก็เริ่มบวกนะคะ บวกแต่ละหลักเลย อ่า บวกมาแล้วได้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็คือบวกทีละหลัก เริ่มจากการบวกหลักหน่วยก่อนนะคะลูก หลักหน่วย ห้า บวกด้วย สอง เท่ากับ เจ็ด เจ็ด หน่วยนะคะ หนึ่ง หลักสิบต่อไป อ่า หลักสิบ หนึ่ง บวกด้วย เจ็ด เท่ากับ แปด หลักร้อย สี่ บวกด้วย ศูนย์ เท่ากับ สี่ นะคะ หลักพัน หก บวกด้วย สาม เท่ากับ เก้า นะคะ หลักหมื่น บวกด้วยตรงนี้ก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะคะ หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์ ได้เท่ากับ หนึ่ง หรือ หรือดึง หนึ่ง ลงมาใช่ไหมคะลูก อ่า อ่ะ เพราะนั้นคำตอบเวลาตอบเราตอบเป็นเลขไทยนะคะ เอ๊ะ ใครยังบวกไม่เป็นอยู่บ้างเอ่ย มีไหมคะ อ่า เดี๋ยวถ้าไม่มีคุณครู คุณครูขอแนะให้นะคะ การบวกก็คือการเพิ่มนะคะ ในหลักหน่วยมีอยู่ห้า เพิ่มก็ไปอีกสอง ก็นับเพิ่มก็ไปอีกสอง ห้า ห้า นับต่อนะคะ ลูกห้าแล้ว ห้าแล้วหก แล้วก็เจ็ดนะคะ คำตอบก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ หนึ่งบวกด้วยเจ็ด หรือ หรือนักเรียนจะเอา เจ็ดไว้ในใจแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่ง เจ็ดแล้วแปดนั่นเองนะคะ สี่บวกด้วยศูนย์ก็คือสี่เพิ่มขึ้นอีกศูนย์ก็คือไม่ได้เพิ่มเลย ก็คือสี่บวกศูนย์จะได้ศูนย์นะคะ หรือ หรือเรา อาจจะเห็นว่าไม่ว่าจำนวนไหนที่บวกกับศูนย์ก็คือจะได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะลูก ต่อไปหกบวกด้วยสามมีอยู่หกบวกเพิ่มก็ไปอีกสาม เอาหกไว้ในใจนะคะ นับต่อเข้าไปอีกสาม หกแล้วเจ็ด แปด เก้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งดึงลงมาหรือว่าหนึ่งบวกศูนย์นั่นเองนะคะ ก็จะได้หนึ่ง อ่า หรือนะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครที่ว่าตั้งหลักตรงกันแล้วแม่นยำแล้วว่าเราจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่อะไรล่ะ ไม่ตั้งหลักผิดแน่นอนนะคะ ก็ ก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยไม่ต้องเขียนหลักมานะคะ อ่ะ บวกกัน เห็นไหมคะ หลักเดียวหลักตั้งหลักให้ตรงกันบวกกันนะคะ คำตอบแล้วตอบเป็นตัวเลขไทยใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะลูก สี่ร้อยสามสิบเก้า บวกด้วย บวกด้วยอะไรเอ่ย ตัวเลขเยอะหลักหมื่น ใช่ไหมคะลูกห้าหลัก ก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ มาบวกกัน วิธีทำนะคะ ตัวตั้งคือ สี่ร้อยสามสิบเก้า ตัวนี้ครูย่อไม่เขียนหลักแล้วนะคะ อ่า ไม่เขียนหลักแล้ว แต่นักเรียนต้องรู้นะคะว่า สี่ร้อยสามสิบเก้า ก็คือ สี่ อยู่หลักร้อย สาม อยู่หลักสิบ แล้วก็ เก้า อยู่หลักหน่วยนะคะ บวกด้วย สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ อ่า สามอยู่หลักหมื่น เจ็ดอยู่หลักพัน หลักร้อยเลขหนึ่งตรงกับเลขสี่ หก ตรงกับเลขสาม และเลขศูนย์ตรงกับเลขเก้านะคะ อ่ะ บวกกัน หลักที่หนึ่งบวกกันก็คือหลักหน่วย เก้าหน่วยบวกกับศูนย์หน่วยได้ ได้กี่หน่วยคะ ได้เก้าหน่วยใช่ไหมคะ ก็คือเก้าบวกศูนย์ไม่เพิ่มขึ้นมาเลย ก็คือเท่าเดิมนะคะ ต่อไปสามบวกด้วยหก หรือนักเรียนจะเอาตัวเลขที่มากไว้ไว้ในใจก็คือเอาหก แล้วก็บวกกับสาม ใช่ไหมคะ หกนับต่อเพิ่มไปอีกสาม หกแล้ว บวกเพิ่มไปอีกสาม หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า นะคะ หรือ หรือจะเอาสามตั้งไว้ในใจ สาม แล้วเพิ่มเข้าไปอีกหกนะคะ สามแล้วนับต่อจากสามนะคะ ลูกสามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นั่นเองนะคะ ก็ได้เก้าเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาสามไว้ในใจหรือเอาหกไว้ในใจเพิ่มไปอีกสามนะคะ มันก็ได้เก้าเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งในหลักร้อย อ่า สี่ในหลักร้อยบวกกับหนึ่งในหลักร้อยก็ได้หนึ่ง สี่บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ อ่า มาดูกันนะคะ คำตอบก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนแบบนี้ก็ได้ก็คือเอาตัวมากนั้นตั้งนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวน้อย ก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตั้งนะคะ บวกด้วย สี่ร้อยสามสิบเก้า คำตอบเป็นไงกันเอ่ย อ่า เท่ากันใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเอาเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกไม่ต้องทำมาทั้งสองแบบนะคะ แบบเดียวก็พอนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำทั้งหมดนะคะ สิบ ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะจะเอารูป นะคะ จากรูปของแบบฝึกหัดทั้ง สิบ ข้อนี้ ส่งไปในไลน์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนทำนะคะลูกเป็นการบ้านทำอย่างไง เอ่อ ทำอย่างไร ก็ให้นักเรียนสบวก อ่า แสดงการบวกในแนวตั้งนะคะลูกเหมือนกับตัวอย่างที่คุณครู คุณครูสอนไปนะคะ สิบ ข้อนะคะ ก็คงไม่มากจนเกินไปใช่ไหมคะ อ่า วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากการบ้านให้นักเรียนทำ สิบ ข้อนะคะ นักเรียนทำเยอะ นักเรียนก็จะได้รู้เยอะนะคะ จะได้เก่งขึ้นนะคะ อ่า วันนี้พอแค่นี้สำหรับการเรียนการสอนของวันนี้นะคะ บ๊ายบาย